พี่น้องวันนี้เขากับพาไปยามบ่วงกับ คุณพี่แจ็คนะครับ ออกไปพี่น้องมาที่มีบ่วงว่ากับร้อยหลังหมดครับถ้าสิพ่อร้อยหลังมาไปเบิ่งกันครับ เดี๋ยวผมจะออกมายามมายามน้ำเรา
มักแม็กมา
เบิ่งไปเบิ่งกันครับพี่น้อง เอาที่ใดบ่จะช่วงใส่เรามาใส่ยามแลงนะครับ ไอ้ใส่มาใส่ช่วงแลงๆแต่ว่าให้มายามเป็นหมู่นะครับไปเบิ่งว่าสิได้ว่าขี่รถครับพี่น้อง
โอ้ยหมอ
กำลังขี่ไปพี่น้องทางหน้าครับ ผมไว้หน้าคุณพี่ แจ็คนะครับเมื่อนี้ พามายามบ่วงมาพี่น้องค่อยไปรุ่นกันนะครับ ออกมาจากบ้านครับพี่น้องเฮ้ยเด้อครับเดี๋ยวนี้ครับของหนึ่งทุ่มสิบห้าครับแต่ว่าอากาศคือดึก มันยามหนาวเนาะ มันค่ำไว้ครับ ไปเบิ่งกันครับ ไปไปรุ่นกัน เนี่ยถ้าเหตุงานนะครับมันไม่ออกมา มาใส่บ่วงซอยนะครับแต่ไอ้ในสวนมายามนะครับไปไปรุ่นเบิ่งว่าการหากินแบบอีสานหาใส่บ่วงเป็นยังไงครับ ก็จางตามหัวหน้าไงพี่พี่น้องเปิดมันพามายามบ่มันบ่ฮู้จักกับเพิ่นใส่ใส่ นี่พี่คือว่า นี่นี่ อ๋อมันบ่วงคือมาซั่น
นี่เบิ่งทางนี่
โอ้โห
เนี่ย
โอ้ทางหากินหากินลงลงมากินน้ำแล้วพี่ คืออะไรครับเบิ่งทางครับลงมากินน้ำ คือคือพี่จงไปถ่ายยามเช้ามันตะเวนอยู่มันหนองตะหนึ่งทุ่มกว่าเนาะ
ดากบวก
หาไปครับนี่ครับการหากินแบบคนอีสาน ช่วงฤดูเก็บเกี่ยวแล้ว
เหมือนมาไว้บวชว่า
สิเฮ็ดนาปังบัดนี้ ข้าวข่อยมายามไม่พูดนี่
เนี่ยนี่เห็นไหม
พี่น้องมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยตีสองตัวพี่ตีสองตัวพี่พี่ตัวนี้ก็ติดพี่โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ พี่พี่ตัวนี้ก็ติดว้าย
มีกระสอบว่ะ
แม่แท้พี่น้องแม่แท้แม่แท้เอ้ยสองตัวสองตัวมันมาหากันตัวมันเสียงอย่างนี้เสียงว่างเว้ยจดจัด แม่แจ้แม่แจ้พี่น้องโอ้ยหนูพ่อเท่า ที่สองตัวมันเสียงเสียงหัวมันมากันครับ
นี่เห็นบ่นี่บ่วงดุดอ่ะมันมีกระสอบว่ะ
นี่บ่วง โอ้บ่วงนี่ก็ พัน บ่วงนี้เริ่มพันแล้ว โอ้บ่วง
กระสอบอยู่รถกูมีวะเนาะ
หลายพี่น้อง โอ้ยแจกเขายามไปอีครับอีมันมีเอาใส่อีสหาของตะลงมายามนี่
ยังอีกบักหลายนี่เป็นรอยบนนี้น่ะ
เออยังอีกบักหลายของเรายามอีกยี่สิบบ่วงใช่ไหม
นั่นนี่ตัวหนึ่งติดตัวกันตัวนั้นนั่น
โอ้ยพี่น้องพุ่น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 โอ้ยว้าย เมื่อยมึงจะไปไหน มันมาหมานเนี่ยพี่น้อง เฮ้ยสามตัวสี่ตัว
เอากระสอบก่อนนะ
เออ ว้าว ว้าวตะลงมายามเอาพี่น้องมันสดๆเลยครับผมตะลงมายาม เบิ่งครับเต็มพ่อเนี่ยงานนี่ โอ้บ่วงทั้งเบิดนี่ประมาณใส่จาก
แค่ลอย
เบื้องบ่วงเป๊ะลอยครับจะลงยามเนี่ยประมาณสิบกว่าหลังนะครับลงยางจากจากรถมานะครับ
คุณเองอ้อมอยู่ดิ
ไปเอาสามตัว ป๋อสุดยอดครับ เดี๋ยวหาแนวใส่กันพี่น้องมันจับบ่ได้จับเป็นไหมน้ำ อุ้ยสุดยอดสุดยอดครับเดี๋ยวนี้ยามในประมาณยี่สิบกว่าหลังนะครับ เอาหนูขึ้นมาไปก่อนสามตัวพี่น้อง นี่ครับ
นี่ตัวงามไหมเหรอ
มีตัวงาม บ่วงเกือบร้อยหลังครับพี่น้องเมื่อนี้ยาวพี่น้องผู้ดกคนถ่ายดกรถ หนูมีตัวพงามครับตัวเท่า ว่าสุดยอดว่าไอ้ไส้มา เดี๋ยวหากระสอบใส่กันครับ
เหนียวบ่ติดเฉยว่ะ
หลังจากเขาเอาหนูสามตัวครับ ใส่สอบแล้วพี่น้องไม่น่าใส่แล้วบ่ห่วงแล้ว ยามกันต่อครับ
นี่หลุดเฉยบ่เหรอ
นี่ฮะซึ่งมายามตะเวนนะครับ มันก็หนึ่งทุ่มครึ่งครับตอนนี้หนึ่งเริ่มหนึ่งทุ่มครึ่งแล้ว นะครับ ยามตะเวนอยู่ไอ้สายพามายามตะเวนอยาก เบิ้งนะอยากมาโชว์น้องนะ ว่าน้องเสือบ่เสือว่าไอ้สายใส่หนูหมัน นะครับอาจสิยามตะเวนอาจจะคนมักยามเด็กก็สิ สิได้อีกนะครับยามยามเช้ายังได้ครับ ครับยามไปเรื่อย บ่วงหลายครับไอ้ไส้เรา สุดยอดพี่น้องออกมามันตายไปแล้วว่ะ ใส่ดักหนาดักหลังออกมามันตาย สุดยอดดีครับพี่น้องเจ้าลงมา สิบกว่าหลังเลยเกือบยี่สิบนะครับได้แล้วสามตัวครับ เล็กเฝ้าขึ้นไปหาเจ้าใส่ คิดว่าสิว่าหลายพากันออกมาว่ามาหยามม่วงกันชื่อว่าเอาเนาใส่มันครับสุดยอดครับโอ้บัด หากินแบบคนอีสานบ้านเฮาหากินไปเลยห้อยต่ำมีห้อยต่ำ มันซุนมันซุน สุดยอดครับหากินแบบคนอีสานบ้านเฮากินไปเลยโอ้โหย มื้อเช้าว่าต้องสือพี่เต็มพ่อเนี่ย มื้อเช้าเต็มพ่อเนี่ย ครับหากินยังไงพี่น้องแบบคนอีสานคือเก็บเกี่ยวแล้วเริ่มสิเฮ็ดนาปังให้พี่น้องเผาเฟียงบัดนี้จักหน่อย นาปังครับโอ้หากินหนู บอกลงนางนะพี่น้องเบิ่งคือคำครับของตะหนึ่งทุ่มครึ่งครับเดี๋ยวนี้ ออกมาก่อนค่อยไปอ้อมกินแรงก่อนกินข้าวแรง อ้อมแล้วก็จังออกมายามอีกรอบสองมื้อจึงยามอีกรอบเช้าแต่ผู้มันนี่ครับ มึงไปกันเลยพี่น้อง